อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ อย่าลืม แอท พี เค สอง สี่
ชิลเวลล์ตั้งเป้าพาเชลซีโค่นลิเวอร์พูลคว้าแชมป์คาราบาวคัพ เบนชิลเวลล์แบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษของเชลซียักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเปิดเผยว่าทีมจะทุ่มเทเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อพาพลพรรคสิงโตน้ำเงินครามคว้าแชมป์คาราบาวคัพไปครองให้ได้ อดีตปะการังเลสเตอร์กล่าวว่า มันเป็นเกมรอบชิงชนะเลิศสามครั้งที่เราต้องพ่ายแพ้ ดังนั้นเราต้องทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ และผลงานของเราก็ยังไม่เสร็จสิ้น เราต้องการไปเวมบลีย์และคว้าแชมป์ให้ได้ ในฐานะกลุ่ม เราต้องทำให้แน่ใจว่าเราจะมุ่งมั่นไปด้วยกัน สนุกไปกับประสบการณ์ที่เราได้รับและดื่มด่ำไปกับมัน ฤดูกาลนี้ชิลเวลล์โชคร้ายได้รับบาดเจ็บพักยาวนานหลายเดือน ซึ่งทำให้มีโอกาสลงเล่นให้กับเชลซีเพียง เก้า เกมเท่านั้น และเพิ่งกลับมาลงสนามได้ในฐานะตัวสำรอง ในเกมถล่มมิดเดิลสโบรหกหนึ่งเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับเชลซีภายใต้การนำทัพของโปเชตติโน่มีคิวลงเล่นนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพกับลิเวอร์พูลณสนามเวมบลีย์ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้สนใจลงสนามล่าตัวโยโซคิมมิกกองกลางของบาเยิร์นมิวนิกหลังจบฤดูกาลนี้ อนาคตของมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันกับบาเยิร์นยังไร้ความชัดเจน เพราะตอนนี้สัญญาฉบับปัจจุบันกำลังจะหมดลงกลางปี สองพันยี่สิบห้า แถมการเจรจาสัญญาใหม่ก็ไร้ความคืบหน้าด้วย แม้มิดฟิลด์วัย ยี่สิบแปด ปรารถนาหารือเพื่อต่อสัญญาออกไป แต่ทุกอย่างยังขึ้นอยู่กับท่าทีของบาเยิร์น ซึ่งตอนนี้นิ่งสนิท ล่าสุดบิลรายงานว่าหงส์แดงกับแมนซิตี้สนใจลงสนามแย่งตัวคิมมิกในหน้าร้อนนี้ทำให้โอกาสย้ายทีมของดาวเตะเยอรมันเพิ่มมากขึ้น ด้านคิมมิกยังได้รับความสนใจจากแป๊แชร์ โดยสื่อเยอรมันมองว่าแชมป์ลีกเอิงพร้อมลงแข่งแน่นอนหานักเตะเปิดทางย้ายทีม สถานการณ์ทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าบาเยิร์นจะเสนอสัญญาใหม่และมีการต่อไปหรือไม่ หากยังไม่มีความชัดเจนคงมีความเป็นไปได้ที่บาเยิร์นจะตัดสินใจปล่อยตัวหลังจบซีซั่นตามนโยบายผู้เล่นที่เหลือสัญญาปีสุดท้าย นิวคาสเซิลยังคงเจรจากับอัลชาบาบสโมสรดังแห่งซาอุดิอาระเบียเกี่ยวกับการขายมิเกล อาเมรอนปีกทีมชาติปารากวัย ตามรายงานจาก Sky Sports ดาวเตะที่อายุจะครบ สามสิบ ปีในเดือนหน้าย้ายจากแอตแลนตายูไนเต็ดมายังเดอะแม็กภายในเดือนมกราคม ปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ เขาทำไป เก้า ประตูในฤดูกาลแรกที่เขาได้เล่นแบบเต็มซีซั่นที่เซนต์เจมส์พาร์ค แต่ก็ทำได้เพียง ห้า ลูกใน สอง ซีซั่นถัดมา อย่างไรก็ตามการมาถึงของเอ็ดดี้ฮาวถือเป็นการแจ้งเกิดเต็มตัวของอาเมรอน โดยดาวเตะทีมชาติปารากวัยทำไป สิบเอ็ด ประตูในฤดูกาลที่แล้ว อาเมรอนลงเล่นทุกเกม ยี่สิบเอ็ด นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ลงเป็นตัวจริง สิบแปด นัด โดยสโมสรในโปรลีกซาอุมีความมั่นใจในการเซ็นสัญญากับดาวเตะปารากวัย อาเมรอนยังไม่ได้ทำข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอัลชาบาบ แต่ก็เป็นที่เข้าใจว่าเขาจะมีความสุขกับสโมสร นิวคาสเซิลจำเป็นต้องขายนักเตะเพื่อที่จะสามารถเซ็นสัญญากับใครสักคนในตลาดรอบนี้ อามิรอนยังเหลือสัญญากับสาเลกาดงอีก สอง ปีครึ่ง หลังย้ายมาอยู่กับสโมสรเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว เด็กผีเลิกมโน แมนยูล้มแผนคว้าคาริมเบนเซม่า ด้วยสั้นสื่ออังกฤษระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจยุติความพยายามในการเซ็นสัญญากับคาริมเบนเซม่า กองหน้าของทีมอัลอิติฮัด เนื่องจากเกรงว่าจะส่งผลให้สโมสรเสี่ยงต่อการทำผิดกฎ Financial Fair Play แมนยูตกเป็นข่าวกับเบนเซม่าเนื่องจากพวกเขามีปัญหาในการยิงประตูคู่แข่ง ซึ่งเชื่อว่าเทนฮากจะเสริมทัพในตำแหน่งหัวหอกในตลาดเดือนมกรานี้ ขณะเดียวกันเบนเซม่าเองก็ไม่แฮปปี้กับลีกซาอุดิอาระเบีย โดยหัวหอกวัย สามสิบหก ถูกแฉว่าต้องการย้ายหลังลงสนามให้กับอัลอิติฮัดได้แค่ หก เดือนเท่านั้น กระทั่งล่าสุดเดอะซันเปิดเผยว่าแมนยู ล้มแผนล่าตัวเบนเซม่าแล้ว แม้พวกเขาจะมีแรสมุส ฮอยลุนเป็นกองหน้าตัวเป้ารายเดียว ขณะที่อองโตนี่มาซิยาตัวรุกอีกราย จะลงเล่นไม่ได้ สิบ สัปดาห์หลังผ่าตัดขาหนีบ ต่อประเด็นนี้สื่อดังกล่าวระบุว่าเป็นเพราะเบนเซม่าซึ่งย้ายมาจากเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัว ได้ค่าแรงจากอัลอิติฮัดสูงถึงปีละ แปดสิบหก ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงเกินกว่าที่ปีศาจแดงพร้อมจะจ่าย เนื่องจากพวกเขาอาจทำผิดกฎการเงินได้ ขณะเดียวกันเบนเซม่าก็ให้สัมภาษณ์หมาดๆต่อสื่อในบ้านเกิดได้ว่าไม่ได้ร้องขอย้ายทีมอย่างที่ถูกกล่าวอ้าง พร้อมโจมตีว่าสื่อพยายามสร้างข่าวให้ผู้คนสนใจ